นี่คือช่วงเวลาของพิกัดกีฬาข่าวเช้าวันเสาร์นะครับอยู่กับผมภาคยุทธภาคเรืองไพศาลครับเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงข่าวเปิดตัวทีมอย่างเป็นทางการของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด นะครับกับการทุ่มงบประมาณมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทในการทวงคืนแชมป์ทุกรายการในฤดูกาลนี้ครับ เมื่อวานนี้กับการแถลงข่าวครับเปิดตัวนักเตะสู้ศึกฟุตบอลไทยฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ของสโมสรปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่โรงแรมอมรีบุรีรัมย์นะครับก็มีคุณเนวิน ชิดชอบประธานสโมสรเป็นประธานในงานแถลงข่าวพร้อมด้วยผู้บริหารสปอนเซอร์นักเตะและก็โค้ชครับมีการเปิดตัวนักเตะใหม่ทั้งหมด แปด รายครับนำโดย สอง ทางด้านนักเตะบราซิลครับก็คือแจ็คสัน อัลวาริโน โคเอโยกองหน้าจากโลคาเลนในลีกสูงสุดของเบลเยียมและโรเจริโอ คูตินโยมิดฟิลด์ตัวรุกด้วยนะครับร่วมกับ หก นักเตะไทยทางยศวัฒน์มนทาพรรษาเหมวิบูลย์นฤพลพุทธซ้อนสุประชัยใจเด็ดจักรพงศ์สืบสมุทรและอดิศักดิ์นารัตโทครับเมื่อวานนี้คุณเนวินก็ได้บอกว่าเป้าหมายของฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ครับก็คือการทวงคืนทุกแชมป์เพื่อตอบแทนการสนับสนุนตลอดจากแฟนบอลนะครับและฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นปีที่สโมสรนั้นปรับโครงสร้างของทีมมากสุดหนึ่งในสามของทีมครับเป็นผู้เล่นสายเลือดใหม่เพื่อขึ้นมาทดแทนนักเตะชุดใหญ่หลายคนที่อาจจะไม่ได้ลงเล่นเข้ากับแท็กติกหรือว่าโรยราไปนะครับก็จะมีการปรับทีมเพื่อวางรากฐานให้ยั่งยืนไปอีก ห้า ปี สิบ ปีงบประมาณที่ใช้ไม่ต่างจากปีที่แล้วครับประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทอาจจะมากกว่านี้อีกสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าต้องใช้ในการเดินทางรวมทั้งใช้ในการงบประมาณของทีมสำรองในไทยลีก สี่ อีกด้วยครับ ปีนี้ก็จะมี สอง ทีมในการลงเตะในฟุตบอลไทยนะครับก็คือทีมบุรีรัมย์นะครับกับทีมสำรองที่ลงเตะในไทยลีก สี่ นะครับ